เอาแค่นี้เอารู้สึกเรารู้สึก คือเวลาที่เราวิเคราะห์หุ้นเนี่ยเราจะต้องรู้สึกกับมัน ถ้าเราไม่รู้สึกกับมันไม่เกิดเรื่อง ชีวิตเรามีเรื่องเพราะเรารู้สึกกับไอ้เรื่องที่เราเข้าไปสัมผัสด้วยนึกภาพออกไหม เรารู้สึกว่าเป็นไงดีไหม30 ปี 1,500 ล้าน 30 ปี 1,500 ล้าน นะ ลงทุน160 ล้าน ลงทุน160 ล้าน30 ปีมีกำไรสะสม 1,500 ล้านดูต่อ รวมส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้คือ E 1,846 คุณลองเอา D บวก E D บวก E หนี้สิน D บวก E มันจะได้เท่ากับ เห็นไหมครับ ก็คือ 2,133 เพราะนั้นสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกทุน สินทรัพย์คือแหล่งที่ใช้ไปของเงินลงทุนหนี้สินบวกทุนคือแหล่งที่มาของเงินลงทุน สินทรัพย์คือแหล่งที่ใช้ไปของเงินลงทุน ตัว D ก็คือหนี้สินบวก ตัว E ก็คือเงินทุน D บวก E คือแหล่งที่มาของเงินลงทุนเห็นไหม แหล่งที่ใช้ไปเท่ากับแหล่งที่มาของเงินลงทุน แหล่งที่ใช้ไป 2,133 ล้าน มาจากหนี้สิน 286 มาจากส่วนของเจ้าของ 1,846 รวมแล้วเป็น 2,133 ล้าน คราวนี้อันนี้คืองบดุลมาดูงบกำไรขาดทุนหน้าที่ 15 งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ ปี 2560 มีรายได้ 2,068 ล้าน มีรายได้ 2,068 ล้าน คุณดูเทียบปี 2559 2559 คุณพบว่าอะไรครับ คุณพบว่าปี 2560 รายได้เพิ่มขึ้น แต่เขาจะเพิ่มขึ้นอย่างนี้ครับเพิ่มไม่เยอะเพิ่มทุกปี เพราะบังคับให้คนป่วยไม่ได้บังคับให้คนตายไม่ได้ โฆษณาว่าช่วงนี้มาป่วยกันเถอะลดพิเศษไม่ได้ ใช่ไหม แต่ถ้าประชากรเนี่ย มาอยู่ย่านนี้เยอะๆย่านนี้มีรถไฟฟ้า หมู่บ้านมาเยอะๆแล้วมันมาเยอะจริงๆนะเส้นถนนรัตนาธิเบศร์นะ ถนนราชพฤกษ์อะถ้าคนมาอยู่เยอะๆคุณว่าได้อานิสงส์ไหม ที่โรงพยาบาลนนทเวชเนี่ยคนจะเยอะขึ้นเรื่อยๆพูดแล้วขนลุก ไม่รู้ว่ามันบอกไม่ถูก มันได้อานิสงส์ เพราะตลาดนี้คือตลาดอะไรครับนนทเวศอยู่ในตลาดอะไรครับ กึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดถูกไหม หมู่บ้านคนรวยทั้งนั้นเลยมาอยู่ย่านนี้ เพราะนั้นนนทเวศได้อานิสงส์ เห็นชัดแน่ว่าได้อานิสงส์แน่นะครับจะต้องมีคนมารักษาเพิ่มขึ้นลูกค้าเพิ่มขึ้นส่วนแบ่งการตลาดเพิ่มขึ้นอันนี้ความรู้สึก เห็นไหม แล้วเราก็ไม่อยากจะให้ใครมาเลยครับรบกวนความรู้สึกเรา กูว่ามึงคิดผิดเห็นไหมไม่อยากให้มึงอย่ามายุ่งกับกูเลยกูคิดของกูเอง พอเข้าใจป่ะรู้สึกเองอะมึงอย่ามายุ่งกับกูเลยไม่อยากถามใครนึกภาพ ถามแฟนเราแฟนเรามัน ก็ด่า มึงยังไม่เลิกเล่นหุ้นอีกเหรอเห็นไหม มันตั้งที่หุ้นมันดีอะตัวนี้ดีไอ้ที่ผ่านมาคือผิดพลาดไปแล้วให้อภัยกันมันไม่ยอมให้อภัยเพราะนั้นเราต้องพูดคุย ตัวเองโดดๆใช่ถนนราชพฤกษ์ รถไฟฟ้ามาเซ็นทรัลมา ทุกอย่างความเจริญมาแออัดที่นี่เพราะนั้นนนทเวศบวกเต็มๆเห็นไหมนี่คือการเห็นภาพในอนาคต แล้วภาพในอดีตก็คือ60 59 58 57 56เห็นไหมเห็นแล้วไปปริ้นงบที่ www.set.or.th ปริ้นงบได้ทุกปีเลยย้อนไปดูเลยแล้วก็จะได้มาเทียบว่ามันขึ้นทุกปีว่ะ ตอนนั้นยังไม่มีถนนด้วย ยังไม่มีเซ็นทรัลมาด้วยยังไม่เจริญแบบนี้ด้วยเพราะนั้นนับจากวันนี้เอ้ยมันดูเจริญขึ้นเยอะเพราะนั้นไอ้ผลประกอบการตรงนี้ในปี 2561 มันโตมา 4-5 ปีโตมาแบบ10 ปีเนี่ยเทรนมันงี้ตลอดเพราะนั้นงานนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าปี 2561 ก็อะไรครับไม่น่าจะแพ้ปี 60 ถูกไหม เราเลยอะไรครับ ป่วยครั้งต่อไปกูจะไปนนทเวช เห็นไหมเนี่ยอย่างนี้เลยอ่ะเข้าใจป่ะป่วยครั้งต่อไปจะไปนนทเวช พอซื้อหุ้นสมมุติเราไปซื้อหุ้นโรงพยาบาลนี้ถูกไหมเราก็จะสั่งเสียลูกหลานว่าถ้าต้องตายขอให้พ่อไปตายนนทเวช เพื่อการตายของพ่อนี้จะอะไรครับช่วยผลักดันราคาหุ้นที่พ่อถืออยู่เพื่อให้หนูขายทิ้งแล้วหนูจะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำการตายของพ่อช่วยให้ลูกมีกำไรหุ้นเห็นไหม เห็นไหม ชีวิตเรารู้สึกดี ดูต่อ เพราะนั้นถ้าเกิดคุณไปดูปี58คุณไปดูปี57คุณก็จะเห็นเทรนที่มันอะไรครับ มันขึ้นมาเรื่อยๆและนี่ก็อีกตัวอย่างหนึ่ง59กับ60คุณดูกำไรครับค่าใช้จ่ายต้นทุนในการรักษาพยาบาลเห็นไหมฮะนี่ ไล่ไปค่าใช้จ่ายในการขาย นะค่าใช้จ่ายในการบริหารใกล้เคียง คุณจะเห็นรายการที่มันใกล้เคียง นะ ตอบแทนกรรมการก็ ประมาณนี้นะครับ รวมค่าใช้จ่าย 1,604 ในปี 60 1,638 แล้วมาดูกำไรครับเห็นกำไรไหมครับ กำไร 354 จากปี 59 ที่กำไร 317 ก็เพิ่มทีละนิดเพิ่มทีละนิดเพิ่มทุกปี คล้ายๆมาม่า เพิ่มไปเรื่อยๆราคาหุ้น ที่ตกจาก 1,800 มา 1,700 ต้นๆหุ้นนนทเวชก็ขึ้นจาก49บาทมาเป็น57บาทไม่ได้รับผลกระทบใดๆทั้งสิ้นแล้วแถมยังปันผลเมื่อประมาณ กลางเดือนพฤษภาคม1บาท33สตางค์ ปันผลแล้วแทนที่จะตก ขึ้นมาอีก 5-6 บาท ปกติปันผลมันจะตกถูกไหมอันนี้ปันผลแล้วขึ้น แล้วก็ล่าสุดนี้ ขึ้นไป59บาทแล้วตอนนี้ย่อลงมาเหลือ57เมื่อประมาณปี58ขึ้นไปถึง80บาท ตอนนี้ก็ drop ลงมานะ ตามติดเพราะ หน้าที่ของคนเล่นหุ้นก็คือจะต้องตามหุ้นตัวที่ตัวเองสนใจ นะ มีการบ้านกับหุ้นนะดูต่อ เราเห็นกำไรนะออกมาแบบนี้ดูกำไรต่อหุ้นตรงนี้คือ EPS 1.98 แล้วก็กลายเป็น 2.21 EPS โตขึ้นทีละนิดทีละนิดเรื่อยๆ นะครับ ปีนี้เนี่ยนะครับ แบ่งปันผลมาจาก EPS 1.33 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ปีนี้เขาประกาศปันผลจากกำไรต่อหุ้น 2.21 ปันผล 1.33 ถ้าจำไม่ผิด นะ แล้วก็ปันผลทุกปีไม่มีปีไหนไม่ปันผล นะปันผลทุกปี คราวนี้ไอ้หุ้นที่มีลักษณะแบบนี้ ถ้าคน มีนิสัย conservative อนุรักษ์นิยม ไม่ aggressive ไม่ก้าวร้าว ต้องการ รักษาเงินลงทุนให้ปลอดภัย หลับตาแล้วมันจะเห็นภาพว่าเหมือนเอาเงินไปฝากธนาคาร ซึ่งการเอาเงินไปฝากธนาคารจะได้ดอกเบี้ยอย่างเดียวถูกไหม ไม่มีโอกาสกำไรจากเงินฝาก ไม่มี แต่เล่นหุ้น ถ้าเล่นหุ้นดี ที่มันปันผลมากกว่า อัตราผลตอบแทนเมื่อเทียบกับเงินฝาก ถ้ามันปันผลมากกว่า และ มันมีโอกาสกำไร จากส่วนต่างราคาหุ้นด้วย การเล่นหุ้นดีก็ยังดีกว่าการฝากเงินถูกไหม นะ ดูต่อนะครับนี่คืองบกำไรขาดทุน คราวนี้จาก2งบก็คืองบดุลสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกทุน กับงบกำไรขาดทุนเราจะเอาตัวเลข ของ2งบนี่แหละครับมาหาอัตราส่วนทางการเงิน อัตราส่วนทางการเงินที่เราจะหา ก็คือเราจะหาตามหน้านี้เลยนะครับ เราจะหาทุกตัวที่เราพูดถึง แล้วก็จะอธิบายทุกตัวนี้ว่าในความหมายในเชิงลึกๆแล้ว มันอ่านมันเข้าใจยังไงนะ เปิดหน้าที่17 17นี่คืองบกระแสเงินสด หน้าที่17นะครับ ให้คุณจะมีหนังสือไอ้คู่มือลงทุนแนว VI ให้คุณอันเนี้ย ไปศึกษาในตำรานะตรงนี้ผมข้ามนะครับ มาดูหน้าที่10หน้าที่19หน้าที่19คืองบไตรมาสที่1งบไตรมาสที่1 31 มีนาคม เวลาที่คุณเล่นหุ้นตัวไหนก็ตามนะครับ คุณจะได้อ่านงบ อันนี้งบปี อันนี้งบปีเลย งบไตรมาสที่1จะประกาศภายใน45วัน เมื่อสิ้นสุดไตรมาสที่1เพราะนั้นงบไตรมาสที่1ไตรมาสที่1สิ้นสุด31มีนาคมถูกไหมครับ บริษัทจะต้องแจ้งผลประกอบการ ประกาศให้พวกเรารับรู้ว่าตัวเลขหน้าตาของงบเนี่ยเป็นยังไงจะต้องประกาศในวันที่เมษา15พฤษภาคม Q1 นะครับก็จะประกาศ 15/5 Q2 สิ้นสุด30มิยอถูกไหมครับ ก็จะประกาศนับไป45วันกรกฎาสิงหา15เดือน8 Q3 สิ้นสุดเลยครับกันยา30กันยา ก็จะประกาศ15เดือน11 Q4 จะเป็นงบปีเลยก็คือประกาศทั้งปีเนี่ยก็จะประกาศภายใน28กุมภาละประมาณนี้ครับสิ้นเดือนกุมภาประกาศสิ้นเดือนกุมภา เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกไตรมาสเนี่ยคุณจะได้ดูงบ และการดูงบมันจะทำให้คุณเห็นว่า3เดือนที่ผ่านมา ดีขึ้นหรือแย่ลง เพราะนั้นหน้าที่ของคนลงทุนต้องอะไรครับต้องตามงบตลอด นี่คือการตามงบ31มีนาคม2561นะครับดูครับรายได้ โทษทีอันนี้สินทรัพย์หมุนเวียนอันนี้สินทรัพย์ สินทรัพย์หมุนเวียนเพิ่มขึ้น นะ แล้วก็มาดูรวมสินทรัพย์ ตัวเลขเป็นแบบนี้เปิดหน้าที่20นะครับหนี้สิน286เป็น490นะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้น รวมหนี้สิน นะครับทิศทางตรงนี้ก็เพิ่มขึ้นอันนี้ก็คือหน้าตาของงบดุล นะเทียบ สังเกตการเทียบครับ31ธันวาคม กับ31มีนาคมก็คือ3เดือน ของปี60เทียบกับ3เดือนของปี61นะครับ คราวนี้เปิดหน้าที่21หน้า21เนี่ยคือหัวใจให้คุณดูนี่หัวใจ หน้า21ก็คืองบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ คุณเห็นอะไรไหมครับ นี่ รายได้เพิ่มขึ้น3เดือนปี60ทำได้462ปี61ทำได้533แล้วดูกำไรบรรทัดล่างเลยครับ76ทำได้107 3เดือนของปี60 3เดือนของปี60กำไร76 3เดือนของปี61กำไร107คุณรู้สึกยังไง ก็รู้สึกว่าดีอ่ะเขาดีอ่ะ ใช่ไหม รู้สึกว่าเขาดี76มาเป็น107นะ กำไรสุทธิต่อหุ้นเพิ่มขึ้น 0.67 นะ ดูงบไตรมาสที่1เกิดความรู้สึกว่ากำไรเขาเพิ่มขึ้นนะ ก็รู้สึกดี ก็ตอบได้แค่รู้สึกดี คราวนี้ ข้าม หน้าที่25คุณต้องเปิดหน้าที่25อันเนี้ยผมจะวิเคราะห์งบของปี60นะครับ ก็คือจะใช้งบปีวิเคราะห์นะครับ เอาปี60มาวิเคราะห์ แล้วถามว่าแล้วงบไตรมาส ปี61วิเคราะห์ได้ไหมวิเคราะห์ได้ครับเดี๋ยวมีตัวอย่างภาคบ่ายอันนี้ผมจะเอาปี60มาวิเคราะห์ การนี้การวิเคราะห์เนี่ยคุณจะต้อง เปิดหน้านี้ คู่กับเปิดหน้าที่13ครับ เปิดไปเปิดมาหน้าที่13 <coughs> หน้าที่13คือหน้านี้ <coughs> หน้า13คือหน้านี้